เลยอ่ะแม่ค้าหิวละ ไม่มีใครรักแพรรี่เลย ไม่มีใครรักดิฉันเลย อันนี้จะเค็มๆชอบกินขนมปังเกลือนะอร่อย เดี๋ยวทำคาเฟ่ต้องมีขนมปังเกลือแล้ว อุดหนุนไปแล้วค่ะคนสวยวันนี้พี่ได้สามร้อยเก้าสิบแปดขอบพระคุณนะคะพี่แอมมี่ขอบคุณค่ะ ซื้อไม่เป็น โอ้ง่ายมากมันมีสแกน คิว อาร์ code มีสแกนพี่ก็เอาบัญชีสแกน พี่ก็ได้ปลาไปกินแล้ว ห้าสิบบ้านแล้วขอบคุณค่ะ ห้าสิบบ้านแล้วค่ะ อืมง่าย ซื้อแล้วขอบคุณค่ะ ทุกออเดอร์ที่สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีนะคะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งทันทีค่ะทุกออเดอร์ใน TikTok ที่ทำการสั่งซื้อวันนี้พรุ่งนี้จะทำการจัดส่งให้ทันทีจ้ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ได้ทานแน่นอน ทำแบบสองชิ้นหน่อย มันช่างยากแต่ว่าจะให้เด็กทำเด็กก็ไม่ยอมทำสักที โอ้ยลูกค้าทวงแบบสองชิ้นเมื่อไหร่จะทำ เจ๊ปอ ลูกค้าลูกค้าถามว่าเมื่อไหร่จะทำแบบแพ็คสองชิ้นสักที ทำไมเนี่ยลูกค้าเขาอยากกินเขาไม่มีเงินซื้อสี่ชิ้น
ก็กลัวลูกค้าไม่เอง สองชิ้นกินได้วันเดียวนะคะ
เพราะเขามีเงินแค่นั้น ทำมาเลย <laughs> ดิฉันจัดการแล้วค่ะ ไม่ใช่ปลาต้องโกค่ะอันนี้มันคือขนมปังค่ะ ต้องตื่นก่อนนะคะคุณเค คุณเคสามถุยค่ะมันไม่ใช่ มันคือขนมปังค่ะ ทำมาเลยสองชิ้นน่ะ
อะไรนะ
ทำมาเลย
รอก่อน
รอก่อนอีกเนี่ยทุกคนใครใหญ่กว่ากันเนี่ยดิฉันไม่ใช่เจ้าของโรงเจ้าของบริษัทนะเจ้าของบริษัทตัวจริงคือแอดมิน
ชิ้น ยังไปยากปลาตัวไม่เสมอกัน
เออตวงยากช่างยาก
ปลาตัวใหญ่
เฮ้ย สรุปใครเป็นเจ้าของสรุปใครเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยฮะ สรุปใครเป็นเจ้าของบริษัท แอดมินไม่ทำดิฉันก็ขายไม่ได้อะทุกคน
บอสเป็นเจ้าของแต่หนูเป็นผู้ผลิต
เออ มันบอกว่าดิฉันเป็นเจ้าของแต่พวกนางเป็นคนผลิต
บอกว่ามีลูกค้าบอกมีเงิน
พี่ถ้ามีตังค์ซื้อไปเถอะสี่ชิ้นไป
ลูกค้าจะกินปลามื้อเดียว
ไปอ่ะเดี๋ยวปักเลย เดี๋ยวปักให้ไป กดตะกร้าเลยเนี่ย ขายแล้ว สองพันสามร้อยหกสิบแปด ชิ้น ที่ถือ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะส่งฟรีไม่มีปลายทาง สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาทส่งฟรีไม่มีปลายทางค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีค่ะกดตะกร้าได้เลย ขึ้นฮอตสองร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วนะ
ปลามันตัวใหญ่มากบอสตอนนี้ยังเป็นสามสี่ชิ้นเลย
เอาที่พวกหล่อนสบายใจแล้วกันนะ ทุกคนใครช่วยคุยกับ ใครช่วยคุยกับตาเคแทนดิฉันหน่อย ทุกคนช่วยคุยกับตาเคแทนดิฉันหน่อย ดิฉันปวดหัวมาก ดิฉันปวดหัวกับพนักงานก็พอทนแล้ว ดิฉันให้ดิฉันมาปวดหัวกับคนในไลฟ์นี่เลย กดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าค่ะ ไปช่วยคุยกับตาเคแทนดิฉันหน่อย <laughs> ช่วยโอ้ยขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณค่ะอืมพี่คนนี้ส่งของขวัญให้ดีมากเลยนะตอนที่แบบ พี เค กับเจ๊จ้อเนี่ยเดี๋ยวต้องหาวัน พี เค กับเจ๊จ้อแล้ว เดี๋ยวต้องหา วัน พี เค กับเจ๊จ้อแล้ว อ่ะก็ตอบให้ตรงๆก็จะได้ไม่ต้องมาถามว่าทำไมไม่ทำแบบแพ็คสองชิ้นก็ถามให้ก็ลูกน้องมันนั่งอยู่นี่เดี๋ยวพาไปดู ที่มันแพ็คปลากันนะเพราะมันไม่ทำมันไม่ผลิต ก็มันบอกไงเมื่อกี้ไม่ได้ยินเหรอมันบอก ดิฉันเป็นเจ้าของแต่มันเป็นผู้ผลิต ดิฉันขนาดดิฉันขายใน TikTok ยังต้องขายจำนวนตามอะไรนะตามออเดอร์ที่มันปักตะกร้าให้เลย ขายเกินก็ไม่ได้มันบอกทำไม่ทัน มันบอกทำไม่ทันให้ได้แค่สามร้อยห้าสิบบ้าน สามร้อยห้าสิบบ้านไม่ให้ขายเกินกว่านี้อืม ตอนแรกร้อยห้าสิบ ตอนแรกร้อยห้าสิบตอนนี้ขยับมาสามร้อยห้าสิบมันบอกว่าเห็นบอสไลฟ์เร็วมันบอกว่าไลฟ์เร็วตะกร้าเต็มเร็ว อืม ไม่ค่อยจะตื่น นี่แหละแอดมินดิฉันอะ นี่แหละแอดมินดิฉัน ทุกคนกดตะกร้าเลยอ่ะ เก้าร้อยเจ็ดสิบคนกดตะกร้ากดตะกร้าให้หน่อย กดตะกร้าให้หน่อยค่ะ เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะถ้าไม่กดนะห้าโมงจะไปแล้วนะคะ ห้าโมงจะไปดูดูงานที่บ้านว่าวันนี้ช่างทำอะไรบ้าง
มองไปไหนไกลไม่ได้เลย
กดตะกร้าให้หน่อยนะคะขึ้นฮอตสองร้อยแปดสิบเอ็ดแล้วค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานนะคะได้ไปไม่ต้องอุ่นไม่ต้องเวฟก็ทานได้เลย พร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้เลยค่ะกดตะกร้าเร็ว ขอนักหนึ่งบ้านค่ะคุณพี่เร็ว อืม ไม่ใช่ปลาหมักเกลือนะคะไม่ใช่ปลาหมักเกลือค่ะพี่ไม่ใช่ปลาหมักเกลือไม่ใช่ปลาดองเกลือนะคะเป็นปลาสดแดดเดียวทานเล่นได้ ไม่ใช่อินทรีเค็มแบบที่เรากินกับข้าวต้มอันนั้นนั้นเป็นปลาหมักเกลือดองเกลือค่ะอันนั้นเค็มมาก อันนี้เป็นปลาสดเอาไปปรุงเป็นเมนูได้นะคะไปทำปลาอินทรียำได้ ปลาอินทรี อะไรอะแกะแกงส้มได้ผัดคะน้าได้อะไรได้ นะคะ ทานเล่นได้ดิฉันเคยทานเล่นให้ดูแล้ว ดิฉันเคยทานทานทานเล่นแล้วค่ะ ลูกค้าหลากหลายพี่แอมมี่เป็นแม่ค้าก็ต้องขยันพูดไม่เป็นไรหรอกหนูมาเอาแล้วหนูใน TikTok ใน TikTok ที่สั่งเมื่อวาน กดตะกร้าได้เลยค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะ อืมเขามาเอาแล้วค่ะของ TikTok เมื่อวาน เดี๋ยวให้ดูนู่น เห็นไหม นั่นน่ะนั่นน่ะที่กองกองไว้นั่นน่ะอันนั้นของเมื่อวานนะคะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จแล้วรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟทานได้ทันที สะดวกสบายโอ้มาเอาละ สามร้อยห้าสิบบ้านตะกร้าเต็มหมดเลยเมื่อวานวันนี้ก็ต้องเต็มค่ะ เดี๋ยวจะกลับมาขายอีกนะคะ เดี๋ยวห้าโมงจะลงไลฟ์แล้วก็จะไปบ้านจะไปบ้านใหม่หน่อย แล้วเดี๋ยวกลับมาขายอีก ชีวิตแม่ค้าอย่างเรา กดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าเลยทุกคน ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้ทันทีนะคะ ใจดีกดตะกร้าเลยค่ะใจดีกดตะกร้าเลย ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งสั่งแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ ช่วยอุดหนุนกันหน่อยนะคะสักคนละบ้านนะคะคุณพี่จ๋า สักคนละบ้านถ้าใจดี สักคนละหนึ่งบ้านสักคนละหนึ่งบ้าน ไป อืม นี่ห้าสิบเจ็ดคนแล้ว ห้าสิบเจ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ค่ะ ห้าสิบเจ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ นะคะเออ แปดร้อยสามสิบหกท่านสวัสดีค่ะ แปดร้อยสามสิบหกท่านสวัสดีค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะกดตะกร้าได้เลยค่ะเออใช่ไหมคุณเต้าทู คุณเต้าทูปลาขายดีมากใช่ไหมสองพันสามร้อยหกสิบแปด ออเดอร์แล้วนะจ๊ะคุณเต้าทู เป็นสินค้าขายดีในช่องนี้ เพราะว่าขายปลาอย่างเดียวค่ะ <laughs> มันก็ต้องขายดีแหละเพราะว่ามันมีอยู่สินค้ามีอยู่แค่สองอย่าง เออสั่งดูไม่ผิดหวังสวัสดีค่ะคุณแพรรี่สวัสดีค่ะอาฝนมาอีกแล้วเมื่อกี้หยุดตอนนี้มาอีกแล้ว กดตะกร้าได้เลยค่ะห้าสิบสามคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ไปห้าสิบสามบ้านแล้วนะคะ ออเดอร์ขึ้นรัวมากนะคะ ใจดีรีบกดเลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวนะคะทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็ทานได้ทันทีนะคะปลาสุกแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะ เหมาะสำหรับคนอยู่หอพักอยู่ห้องเช่าอยู่คอนโดอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะเป็นคนที่แบบปรุงอาหารกินแรงไม่ได้หรือคนที่ไม่มีเวลา ซื้อปลาดิฉันไปติดตู้เย็นไว้นะคะคุณทำงานเสร็จคุณไปหาน้ำพริกผักมาแล้วคุณกินกับปลาคือครบเลยจบเลย ครบเลยพอเลย กินปลาอินทรีกินอะไรนะ กินปลาอินทรีกินน้ำพริกผัก แค่นี้พอเลย กดตะกร้านะคะกดตะกร้าได้เลยค่ะ สั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะแปดร้อย แปดร้อยสามท่านแปดร้อยสามท่าน เฮ้ยฝนตกอีกแล้ว ตกตอนเย็นทุกวันเลย กดตะกร้าได้เลยค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จสำเร็จรูปพร้อมทานได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟกินได้ทันทีสนใจกดตะกร้าและชำระเงินสนใจกดตะกร้าและชำระเงินค่ะ ง่ายๆ ทานกันง่ายๆกินกันง่ายๆกดตะกร้าได้เลยแล้ว กดตะกร้าได้เลยค่ะ ห้าสิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ฝนตกไหมคะทุกคนที่บ้านฝนตกไหม ที่จันปอยมาอีกแล้วเนี่ย ท้องฟ้าก็แบบสว่างโล่งโจ้งเลยแต่ฝนตก สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ค่ะ อืมสุราษฎร์ตกหนัก โคราชไม่ตกภูเก็ตตก ซื้อได้แล้วค่ะบางแสนตกใกล้แล้วค่ะมืดตึบ บ้านบึงชลบุรีอ๋อแสดงว่าแถวนี้ตก สวัสดีเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าท่านนะคะ คุณแม่ขา คุณหนุนปลาหนูหน่อยนะ คุณหนุนปลาหนูหน่อยนะช่องหนึ่งบ้านนะ วันนี้ปลามาส่งอร่อยค่ะขอบคุณที่รีวิวค่ะ ขึ้นฮอตเท่าไหร่แล้วเนี่ย สองร้อยเก้าสิบสามขึ้นฮอตสองร้อยเก้าสิบสามแล้วค่ะ ปลาอินทรีแดดเดียวทอดให้เสร็จพร้อมทาน ได้ไปไม่อุ่นไม่เวฟก็กินได้ทันทีสนใจกดตะกร้าเลยค่ะ สนใจกดตะกร้านะคะหกร้อยท่าน ห้าสิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ห้าสิบห้าออเดอร์แล้ว อืม ไปกดตะกร้าเลย ช่วยกัน ห้าสิบหกคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะ ออเดอร์ขึ้นเร็วมาก ออเดอร์ขึ้นเร็วและขึ้นรัวมาก สนใจกดตะกร้านะคะ สนใจกดตะกร้าได้เลยเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดท่าน